หาสินิมนต์ปู่ให้
ว่าสายยังมาก่อนอยู่แล้ว
ยามใดวะเตี้ย เห็นแต่อันพ่อใหญ่ไสวแท้แม่นบ่ มื้อว่า มื้อเช้าแม่พ่อไสวมา หานิมนต์ปู่ให้ สาธุ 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 นะโมตัสสะ ภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ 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 ขอให้ปู่ชีปะขาว ลูกหลานมีบุญร่วมสร้างนำปู่ ขอให้ปู่โปรดภัยลูกหลานนะปู่เด้อ
เออ มากับท่านงัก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 มากเลย เห็นไหม พญานาคก็รออยู่น้ำคือเขา งัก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  ถามว่าขึ้นน้ำว่าขึ้นจักเทื่อ ตั้งแต่พัดไม่อังเลยน้ำมาพวกมาเกินแท้พญานาค ที่มันหลาย แรงน้ำถือใจไรเพราะมันเป็นชุ่มฉ่ำ ชุ่มฉ่ำชื่นใจ พญานาค พญานาคก็มีเกล็ด ลอยอยู่น้ำอยู่หั่นเด้อ
ครับ
ลอยอยู่หั่นดอกว่าขึ้นง่ายดอกว่าขึ้นน้ำ พญานาคว่าขึ้นน้ำก็ยังว่า มาทางเป็นแท้ว่า มาแต่งให้ถือคักแน่แท้ว่า ป่าเทเท่า ป่าเทเท่า อยากว่าได้น้ำตก คันว่าได้น้ำตก พญานาคว่าได้ลอยอยู่น้ำได้ว่าแท้ว่า
ครับ
เอ้า มีความสุขหลายพอ มาอยู่ชุ่มฉ่ำ เอ้า ผู้ใดอธิษฐานจิตก็ได้บัด ดีใจหลายว่าซั่นว่า ว่าลูกหลานแต่มีบุญมาร่วมสร้างนำกัน ได้เฮ็ดน้ำตกให้พร้อมว่าซั่นว่า มาดีคักแท้ อีพ่อมาดีคักแท้ ว่าซั่นว่า ว่ายน้ำเล่นกัน พญานาคสององค์ ก็เล่นน้ำนี่กันนะ เย็นสบาย เย็นสบาย ว่าซั่น เย็นสบายดี ว่าซั่นว่า ผู้ใดก็มาทายเอาได้พ่อ ว่าซั่น เนาะ ผู้ใดก็มาทายเอาหัวลุกโคลุกโคลุกโค บ่มีไผให้ เดี๋ยวสิเขียนให้เขาใกล้ๆมือก่อน ว่าซั่นว่า
ครับ
สิให้โชคทุกผู้ทุกคนนั่นล่ะ เออ
ครับ
ให้มีน้ำตก ให้มีน้ำตกมาใช้ ให้มันได้เย็นๆ ว่าซั่นว่า
ครับ
พญานาคดีใจดิ
ครับ
ว่าลูกหลานได้มาช่อยสร้างพระพุทธศาสนานำ
ครับ
พญานาคเกศเศียรสององค์ มีเกศหนึ่งองค์ องค์ที่สองเกศยังไม่มีสักเกศเลย มีเกศองค์เดียว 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 แต่ทั้งหัวหามใช้เกล็ดเด้อ
ทั้งหัวหาง
อยู่หัวบ่มีเกล็ด
จ้า
อยู่หัวไม่มีเกล็ด มีแต่เขี้ยว มีแต่เขี้ยว มีแต่แข้วสองเล่มนั่นน่ะ เขี้ยว มีแข้วสองเล่มอยู่ทางหน้า
แข้วสองเล่ม
แข้วสองเล่ม แต่เกล็ดบ่มีอยู่ทั้งหัว ไม่ได้อยู่ทั้งหาง เอาอยู่ทั้งหลัง
อยู่ข้างหางกับอยู่ข้างหลัง
เกล็ดงาม งามอร่ามตา มีเขี้ยวสองเล่ม เออ อยู่ข้างหน้า เร็วข้างหน้า ว่าซั่นว่า ดีใจภูมิใจหลาย พญานาคก็ได้
ครับ
แต่ว่ามันเป็นจังได พอมันเป็นจังได มันสิได้บ่ล่ะ พญานาคเจ็ดแสนสององค์มันสิซื้อได้บ่ล่ะพ่อ มันคืออึดแท้ว่าซั่น อึดอีหลี
จ้า
อึดอีหลี อึดอีหลี เป็นหยังคืออึดว่า เขาเหมาหมดแล้ว เขาเหมาเก็บพญานาคสององค์ไปแล้ว เขาบ่ให้เลย เขาบ่ให้เลย เขาเลยเช่าขาย เช่าขายพ่อกับว่าเงินได้ล่ะ พ่อยังมีวิธี
จ้า
ไม่เงินคนดอก
ครับ
มีแต่คนนั่นแหละจะได้เงินพ่อ มีแต่คนจะได้เงินพ่อ ให้มันทำไปเลย ไม่เป็นไร เหมาเอาไปให้มันหมดเด้อ เอาให้มันเกลี้ยงๆ ประเทศโลก เกล็ดน่ะอย่าให้มันมีเด้อ เกล็ดกับท้องน่ะ เอาเหมาไปโลด เอาไปห่มเอาโลดเด้อ เอาให้เขาห่มเอาซะ
จ้า
ให้เขารวย
จ้า
ให้เขากินให้มันท้องแตกตายเลย เดี๋ยวพ่อมีวิธีทำ วิธีทำคืออะไร พรุ่งนี้วันที่เท่าไหร่
23
พรุ่งนี้วันที่ 23 ค่ะ
พรุ่งนี้วันที่ 23 พ่อมีคำตอบให้ พ่อมีคำตอบให้ลูกทุกๆ คน
สาธุค่ะ
กำลังเริ่มเข้าใจ
จ้า
กำลังสิเริ่มเข้าใจแล้วพ่อเอ้ย ว่าไม่อยู่ไม่กินอีกแล้วพ่อ โอ้ยกับพ่อท่านยังสิว่าเอื้อมอีกอยู่ว่าที่เช่าค่ะ ว่าอุกว่าอัง อุกอังเอานะพ่อเอ้ย ว่าอุกอังเอา
มื้ออื่นไปเมืองนอกแล้วปู่
เอ้ย สิเฮ็ดจังได๋ ประเทศนอกก็สิเฮ็ด
จ้า
ประเทศนอกกะหลวงกะหลาย ลูกหลานพ่อกะหลายเนาะ
จ้า
อยู่ต่างประเทศ ขี่เครื่องบินมาก็บ่ได้ ขี่ไปแล้วก็มาบ่ได้ ประเทศนอก เดี๋ยวพ่อให้เองค่าเครื่องบิน บินไปแล้วอย่าเพิ่งกลับมานะ เดี๋ยวพ่อจะให้ค่าเครื่องบิน อีนั่นก็สิบินไปวะ ก็บักเสียเอก คันไปพ่อสิส่งค่าเครื่องบิน
เขาสิกลับบ่ได้แล้ว
ส่งค่าเครื่องบินจักบาทนะปู่
ยังไม่ให้กลับ แต่ส่งไปก่อน
จ้า ค่าเครื่องบิน
ได้ไหม รับปากพ่อได้ไหม
ได้ค่ะ
รับปากพ่อว่าจะบินไป
จ้า
สิบินไปต่างประเทศได้บ่
ครับ
ปาดโทษว่าไม่ปีกกับบิน มาคักมาไหนขอให้มีเงินพอ ว่าไม่ไปก็ตามไปได้คือเก่า ขอให้มีเงินค่าเครื่องบิน พ่อจะจ่ายให้ค่าเครื่องบินน่ะ เอาเท่าไหร่ เดี๋ยวพ่อดูก่อน เออ จกกระเป๋ากันนะ ไม่แล้วนะ ในกระเป๋าพ่อก็ได้ ค่าเครื่องบินก็บ่อยากแพงปานใดดอก ช่วงนี้ ช่วงนี้มันบ่ค่อยมีคน เขาเลยบ่เอาแพงค่าเครื่องบิน มาถืกคักถืกแน่ ค่าเครื่องบินถืกอีหลี ปาดที่เขาว่าซั่นว่า ค่าเครื่องบินถืก คนบ่ค่อยหลายเนาะ
จ้าปู่
คนบ่ค่อยหลาย เขาเลยเอาค่าเครื่องบินหน่อยๆ แต่เอาน้อยปานนั้นก็ยังบ่มีคนไปอยู่ เออ ยังบ่มีคนไปว่าซั่นว่า
จ้า
ก็สิไปแต่บักเสียเอกกับอีนางกองกอย อีนางแตงโมลูกโตมาเด้อ ไม่ได้ไป ได้เฝ้าพ่ออยู่นี่แหละ ส่วนบักเสียเอกกับอีนางกองกอยต้องไป ขี่เครื่องบินไป
จ้า
เดี๋ยวพ่อจะให้ค่าเครื่องบิน ค่าเครื่องบินเท่าไหร่นะ พ่อว่ามา ว่าซั่นว่า สองคนร่วมกันรถพ่อว่าคนละคนเด้อ ร่วมกันว่าไร ของบักเสียเอกพ่อสิให้ตั้งหาก ค่าเครื่องบินไปเมืองนอกเมืองนา รู้จักวะ
ครับ
จ้า
เอาไป 98 บาท ของบักเสียเอก เอาไป 98 บาทแค่นั้นเอง แต่ว่าเป็นหยังคือว่าทอกันกับอีนางกองกอย อีนางกองกอยมันเอาของไปหลายคน ค่าเครื่องบินแพงกว่าบักเสียเอก
จ้า
พกไปหยังกะดอกกะเดี้ย พายไปหยังกะดอกกะเดี้ย พายของไปกินว่าซั่น ได้แต่ของอดตายว่าซั่น ปาดที่เขา ปาดที่เขามาเอาไปหลาย เขาชั่งก่อน
จ้า
คืนกระทั่งพอ จะเสียหลาย ไปเสียหลายของอีนางกองกอย ของอีนางกองกอย มันมี ปาดโธ่ มีตั้งว่าสามโตคุณได้ มีตั้งว่าสามโตคุณน่ะ มันคือแพงแท้ล่ะ พอถึงมีหายแล้วว่า ตั้งว่า 400 เท่าไหร่ เดี๋ยวดูก่อน มันสิพอบ่ล่ะ 400 มันคือได้แต่ 498 498 ถือว่าแพงสุดแล้วพี่ เพราะว่า
468
ถามว่าสิลดให้บ่ลด สิเพิ่มบ่ 98 บ่เพิ่มน่ะ เอาเท่านั้นน่ะ 498 บาท
จ้า
ของอีนางกองกอย ของบักเสียเอก ได้แต่ 98 ก็พอแหละ เพราะว่า อันนี้ย่านแต่ของจอย พายแนวอยู่ได้กินไปหลายโต เขาก็เอาแพงค่าเครื่องบินเนาะ
จ้า
พ่อ ไปแล้วกลับได้ไหม ยังไม่ได้ กลับยังไม่ได้ เออ ให้มันผ่านพ้นพรุ่งนี้ไปก่อน ให้ผ่านพ้นวันมื้ออื่นไปก่อน ผ่านมื้ออื่นไปสักก่อนจั่งกลับมา
จ้า
รู้จักบ่ จ้า มื้ออื่นกลับว่าทางใดเด้
จ้า
ไปแล้ว ไปเลย อย่าฟ้าวกลับมา
จ้า
เดี๋ยวหนูรู้หนูน่ะ เดี๋ยวพ่อสิบอกดอก มื้อใดสิกลับเด้อ
จ้าปู่
แต่ว่าไปแล้วอย่าฟ้าวกลับดอก
จ้า
ค่าเครื่องบินก็แพง 498 เขาบอกเสียอีกค่าจะว่าถือ 98 บาท มันสิลักกลับกูแม่ดิ ว่าค่าเครื่องบินเจ้าของหมอย่านลักกลับมาก่อน แล้วได้สิกลับหมอ พ่อกับว่าห้ามไผสิ ได้บ่
จ้า
ครับ
ว่าห้ามผู้ใดดอก ว่าห้ามผู้ใดดอก เดี๋ยวหลายมื้อเด้อดอก อดเอาเด้อ ได้สิ้นเดือนเขาเอา
จ้า
มื้อนี้จะพาเอา เออ จังเอา ได้ก็ดัก ได้ก็ดัก เอา มันคือหลายเท่าไหร่ มื้ออื่นก็หลายเนาะ
จ้า
หลายรายการ รายการไปเมืองนอกผ่านไป ผ่านไปแล้ว เข้าใจไหม
จ้า
เออ ต้องกินตอนเย็นอีกนะพ่อ ว่าซั่นว่า โอ้ จังนั้นว่า กินน้ำมื้อแลงดีกว่าเนี่ย เอากินแต่แลงก็ได้พ่อ มื้ออื่นกินแต่แลงก็ได้ ว่าซั่นว่า ข้าวกับข้าวพ่อ ข้าวชุบกุ้งพ่อ ว้า ยังมีข้าวชุบกุ้งอีก ชุบกุ้งแจ่วกุ้งชุบหน่อไม้หมู่นั่นล่ะพ่อ ว่าซั่น ลูกหลานว่ามีเงินเฮ็ดจั่งใด ให้มีเงินซื้อ เอาไป 20 บาทกับพ่อ นั่งมื้อแลง กิน 20 บาทก็สิว่าอิ่มอยู่บ่ ซื้อหน่อไม้ซื้อแม่นบ่
มื้ออื่นบ่ปู่
เอาค่าหน่อไม้ 20 บาท เอา ไปนั่งเรียกค่าข้าวอีกดีกว่า หลายอย่างนะ ได้ได้ดูแล้วกินแล้วก็เหลือข้าวว่าซั่น ข้าวเอา 10 บาทกับพ่อเนาะ แล้วไปซื้อหลาย มันเปลือง รวมกันแล้วได้ 30 บาทเท่านั้นล่ะ ค่าชุบหน่อไม้ 20 บาท ค่าข้าว 10 บาท เออ ค่าแรงกินว่า 30 บาทก็เอาละ จะไปกินร้าน เออ มันหลายมื้อหลายเว็น ค่อยๆ กินเอาเนาะ เอาเท่านั้นละ เออ จะเอาหลายหลาย เออ ใกล้ๆ มื้อพุ้นน่ะ ซึ่งเดี๋ยวจะมาเบิกเงินนำพ่อ ค่าบ้านค่ารถ ค่าบ้านค่ารถ พ่อ ค่าบ้านค่ารถ อย่าลืมเด้อสิ้นเดือน ค่าบ้านค่ารถ เดี๋ยวพ่อจัดให้
ครับ
ใจเย็น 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 ใจเย็นๆ คือน้ำตก เห็นว่าคือไรใจฮ้อนไปเบิ่งน้ำตกก็ไหลทัดทัดทัด น้ำตกไหลทัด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 
ครับ
พ่อคือว่าทัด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  มันมีจักขาด มันมีจักขาด ว้าย สงสัยอีกแล้ว ไปไล่เอาทางตัวไม่จักขาด มาถามเพิ่นเนี่ย เขาเห็นอยู่เนาะ
จ้า
เขาว่าเสียเอกก็ให้เบิ่งเลย ว่าเสียเอกก็ช่องให้เบิ่ง ไปเบิ่งคักๆ เด้อ เมื่อมันมีหลักฐาน เอ้า
ครับ
เอาจังซั่นล่ะ
ปู่อันเป่า
ไอ้ยังอีกป่ะเนี่ย
เป่าให้เพิ่นนะครับปู่
เอ้า ว่าสิว่าอยู่ ว่าท่านเอา ว่าเอาคนป่วย เอาเงินว่าท่าน ตายคือเขา ลูกหลาน เอาลูกหลานไม่เหมือนม่วงถังนะลูกเด้อ
ครับ
ให้เจริญเจริญ ขอให้เงินไหลนอง ขอให้ทองไหลมา ให้กิจการงานเจริญก้าวหน้านะลูกเด้อ เคราะห์เข็ญเวรฮ้ายให้พัดให้พายหนี ให้มีแต่โชคแต่ลาภแต่โชคแต่หมาน ค้ำๆ คูณๆ ลูก
สาธุ
ผ่านพ้นไปด้วยดี ไม่มีโควิด พอ พอ โควิดกำลังสิมาได้พอ กำลังสิมา กำลังสิตาย มันบ่ตาย มันบ่สิตายนั่น ชื่อเด็กว่าถือ มันบ่ตายหรอก ใจเย็น ใจเย็น เดี๋ยวพ่อจัดให้ เอ้า ว่าหยังอีก ที่ถามหยังอีก
หมดละปู่
ไม่มีอะไรสงสัยใช่ไหม อีนางแตงโมลูกโตโมเด้อ ไม่สงสัยหรอกพ่อ แต่ทำไมช่องลูก ทำไมมันหลบหน้าหลบหลัง เอ้า มันทำไมไม่ชื่อตรงกับลูก ประสาท
ก็จะได้เปลี่ยนช่องใหม่
มันเป็นพ่อมอกใช่ไหม
ปู่ถมดินเบิดจักรถเนาะครับ
ป้าถมดินลืมบอก หัวจักรถ หัวจักรถ หัวจักร หมดหลายดูดิ
ครับ
หมดหลายหลาย หมดหลาย หมดหลาย
ครับ
นับจนว่าเถื่อน เออ บักอีหยังกะ บักขับรถให้พ่อน่ะ มันนั่งนับอยู่ เหี่ยแตก เหี่ยแตก ปาโทษสิได้ให้รางวัล ค่ารางวัลนับรถหิน นับรถหินได้จากรถได้กี่รถ ได้กี่รถ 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 เดี๋ยวดูก่อนนะ ได้จักรถเนาะ ได้ 87 รถ 87 รถ ได้ 87 รถ ถามว่าแม่นบ่พ่อ 87 ถูกต้อง ได้ 87 รถ พอคำนวณเบิ่งหน่อยดิ
ครับ
ได้ 87 ได้ 87 87 ที่พ่อสิเก็บเงินมื้อใด เก็บใช้สิ้นเดือน แม่นพ่อ เก็บใช้สิ้นเดือนเด้อ 87 รถ เอาใช้สิ้นเดือนเด้อ
ครับ
เอาใช้สิ้นเดือนเด้อลูกเด้อ
ครับ
87 แค่นั้นเอง จบข่าว
ครับ
จบข่าว แค่นั้น เอา นั่นล่ะ
สิ้นเดือนนะคะ
87 ใช้สิ้นเดือนนะลูกเด้อ ค่าพอเอาหินลง ต้องมาเสียค่าจอดนำ 42 บาท
ครับ
เปลี่ยนราคาอีกแล้วครับท่าน ไปหยังพ่อคือเปลี่ยนราคา จาก 19 คือเป็น 42 พ่ออยากเปลี่ยน พ่ออยากเปลี่ยน เพราะยังไม่คงที่ ค่าเต็ก ค่าเต็ก คันละเท่าไหร่ อาจารย์ว่า โอ้
อืม
เรื่องไหม เอาที่สองบาทจ้ะ มันเสียแพงโพด มันเสียค่าขนหินแพงโพด พอคิดใหม่เด้อ
ครับ
คิดใหม่ เอาที่สองบาท ต่อคัน
อืม
เอาเจ้าท่านเราต้องมีโชคมีลาภ มีโชคมีลาภ ทุกผู้ทุกคนนะ
ครับ สาธุ